ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะคะ วันนี้มาอีกรอบนะคะ เมื่อกี้ไม่เสร็จนะคะ เสร็จไปรูปภาพ ปกเพจนะคะ วันนี้จะมาสอนรูปภาพโปรไฟล์นะคะทุกคน เราก็มาที่แอปนี้นะคะ ก่อนจะไปก็วันนี้ ก็จะมีข้อความดีๆ มาพูดให้ฟังนะคะทุกคน วันนี้ครูก็ วิธีมอบความสุขเป็นรางวัลชีวิตให้ตัวเองนะคะทุกคน ข้อ 1 เลิกวิ่งตามคนที่วิ่งหนีเราได้แล้ว ข้อ 2 นะคะ เลิกตัดพ้อต่อโชคชะตานะคะ เพราะเราคือคนกำหนดมันด้วยการลงมือทำ เห็นไหม ข้อ 3 เลิกพยายามทำให้ทุกคนถูกใจ หยุดใส่ใจความคิดคนอื่นเสียบ้างนะคะ ข้อ 4 นะคะ เลิกฟูมฟายกับความรักแย่ๆ ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้านะคะ ข้อ 5 ค่ะ จงเป็นตัวของตัวเอง อย่าเป็นคนที่คนอื่นอยากให้เป็นนะคะ ข้อ 6 ค่ะ หยุดใช้เวลากับคนแย่ๆนะคะ บางทีก็ต้องตัดทิ้งไปบ้างนะ ข้อ 7 หยุดยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต ปล่อยวางลงจะได้ก้าวต่อไปนะจ๊ะ ข้อ 8 อย่ามองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆ เพราะมันทำให้เรานะคะเผลอยิ้มได้โดยไม่รู้ตัว อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าครูเจอมาแล้วกับตัว ข้อ 9 ค่ะ หยุดคาดหวังนะคะความสุขกับคนอื่นนะคะ แต่จงมีความสุขด้วยตัวของเราเองนะคะทุกคน ข้อ 10 นะคะ หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็มาแชร์ให้ วันนี้ก็จะพาไปทำรูปภาพหน้าปกนะคะ เมื่อกี้ครูนะคะทำสอนไปได้รอบหนึ่งแล้วนะคะทำปกเพจนะคะพอดีว่าคุณสามีคือคุณหลัวของเราเนี่ยนะคะเขาได้ปลามาเกือบ100ตัวนะโอ้โหทำยืนทำเสร็จแล้วก็มาสอนต่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเป็นคนเก่งใช่ไหมคะเราก็ต้องเก่งโอเคอ้าวใครโทรมาอีกแล้วกำลังไลฟ์อยู่จะโทรมาทำไมล่ะเนี่ยไม่รับนะฮะเราก็จะมาที่นี่นะคะ PicsArt จ้ะมาที่ PicsArt นะเพราะว่ามันต้องมาใช้ตัวนี้ทำตรงนี้นะฮะโอ้โหดูวันนี้ทำปลานะคะ ก็ได้พอดีไม่ระวังมันก็โดนก้างมันทิ่มใช่ไหมคะก้างใหญ่มากปลานิลปลานิลปลานิลสวยๆตัวสวยๆกำลังน่ากินเลยนะฮะพรุ่งนี้เสร็จเรา เราก็มาที่ PicsArt เหมือนเดิมนะคะทุกคน เป็นอะไรของเธอเนี่ย ไม่ติด <laughs> เรียนเน็ต มีเปล่ามีเปล่าว้าว มาแล้วมาแล้ว นึกว่าจะไม่ได้นะคะ วันนี้ก็คงจะทำเพราะว่ารู้สึกว่า โอ้ พอ เราก็ไม่อยากจะรับ พอรับแล้วมันก็ขึ้นไลฟ์ โอเคนะ ใครโทรมาก็แล้วแต่ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่นี่นะ เดิม อันนี้เราก็จะเอาให้ match กับรูปปกเพจเรานะ เราก็จะมาเลือกนะ นะคะ เลือกก่อนนะคะรูปไหนเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง รูปนี่แหละมันจะได้ ค่ะทุกคน โอเคนะคะ โอเคนะ ร้องเพลงให้ฟังด้วยเห็นไหมล่ะ นี่ก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ อารมณ์ดีมาก เสร็จแล้วเราก็มาที่เดิมนี่แหละค่ะ ตัดรูปมาที่เครื่องมือนะฮะ เครื่องมือตัดรูปเหมือนละ อันนี้เป็นรูปภาพหน้าปกโปรไฟล์ของเรา เราก็จะเอาขนาด1:1นะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ สี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ1:1นะคะ ทุกคนเป็น แล้วก็ติ๊กถูกไปเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็เอารูปเรา เดี๋ยวขอเอาสติกเกอร์ก่อนนะ ทำกรอบก่อน จะทำกรอบให้สวยด้วย เราก็จะใส่กรอบของเรา ดูซิกรอบสีทอง เราก็จะเลือกที่ไม่มีมงกุฎนะจ๊ะ มันติดมงกุฎนะใช้จะนะคะ เราไปซื้อนะคะทุกคน เราต้องอันนี้เราก็เลือกเอาบีก่อนนะ นี่ก็ได้แล้วนะ เอากรอบนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ได้มาแล้วว้าว เลือกของเรานะเห็นไหมโอ้ยนี่ เราก็ให้ได้ขนาดนี้นะคะ เอาขนาดนี้นะคะ ทุกคนมันก็สวยเห็นไหม สวย1ต่อ1อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะฮะ ได้แล้วเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไป อันนี้ก็คือกรอบของเรานะ เสร็จแล้วเราก็เอารูปภาพเราเข้าไปนะคะ ทุกคน เราก็มาที่เพิ่มภาพถ่ายนะ เพิ่มภาพถ่ายเนี่ยค่ะ จิ้มเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปที่เราจะมาทำรูปภาพโปรไฟล์ของเรา ก็ต้องเอาเป็นรูปที่ว่าเราได้คัดแล้วนะคะ ทุกคน ครูก็จะเอารูปเดิมนี่แหละ เพราะว่ามันจะได้แมทกันไง ได้แล้วนะคะ มันจะได้แมทกันนะคะ ทุกคนค่ะ จะไปไหน น้ำเต้าหู้เหรอ จะกินน้ำเต้าหู้เหรอคุณพ่อ เออ เห็นไหมสวยไหมทุกคนสวยเนาะ
ตามจะเลี้ยง
เห็นไหมสวยแล้วนะคะ ทุกคนก็ขนาดนี้แค่พอเห็นไหม แล้วก็ติ๊กถูกไป ถ้าเราอยากจะใส่เงาให้รูปเรานะ ใส่ไหมใส่ไหมเดี๋ยว มาที่เงาก่อน เอาสีอะไรเอ่ย โอ้โห สีขาว มันจะได้เหมือนกันนะคะทุกคน อ่ะ ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ติ๊กถูกไป เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็บันทึกนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วเห็นไหมสวย ทำง่ายๆเลยนะคะทุกคน ทำง่ายๆก็ได้สวยๆ ทำง่ายๆได้สวยๆ ติดตรงนี้เหรอ เสร็จแล้วเราก็บันทึกนะคะ บันทึกค่ะ บันทึก บันทึกได้แล้ว ติดโฆษณาทุกทีเลย เห็นไหม เห็นไหม สวยแล้ว เดี๋ยววันหลังครูจะมาสอนทำเปิดเพจนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนเปิดเพจนะจ๊ะ จะเปิดเพจนะจ๊ะ เปิดเพจ โอเค ใครที่ยังไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวจะสอนนะฮะ เพจก็คือหน้าร้านของเรานะคะ ใช้สำหรับทำมาหากินนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็บันทึกร่างนะฮะ บันทึกร่าง เห็นไหม บันทึกร่างแล้ว ดูสิ นี่ไงได้แล้ว สวยงาม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอะไร ทำเพจเรื่องอะไรดี สวยมากเลย รูปภาพที่ฉันอัปโหลดเห็นไหมเรียบร้อยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ ปิดเลยค่ะ ไม่รับนะทุกคนเพราะว่ามันติดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะจ๊ะทุกคนมีปัญหาสายเข้านะจ๊ะ สายเข้าจะ เรียบร้อยนะคะ